สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจแอดนครบุญมีบ้านเฮาครับ มื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศครับ บ้านเฮาครับฝนตกแห้งคักครับมื้อนี้โอ้ยระวังเด้อพี่น้องเด้อพายุเข้าครับ ผมขับรถมาพอดีครับก็เลยจับกล้องมาถ่ายคลิป ผมดูพี่น้องน้ำท่วมหมดแล้วครับอันนี้ทางเข้าบ้านครับอันนี้ศาล หลังบ้านเฮา เมืองครับโอ้ยทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อไปธรรมดาแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้องผมว่าเบิ่งบรรยากาศ จับโทรศัพท์อันของอันหัวเว่ยครับมาถ่ายอาจจะบ่ชัดเนี่ยจังหน่อยครับเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปโดนครับผม มองดูพี่น้องน้ำท่วมมันทางบ้านเฮาเบิดแล้วมองดูเฮียนผู้ใด โอ้ยสิไล่ตาแน่นิดนึงนะครับเด้อที่ปัดน้ำฝนผมนี่ล่ะ มองดูครับพี่น้องทางเข้าบ้านเฮาดินี่ โอ้ระวังนะครับเด้อเฮียนผู้ใดฝ่าเปิดนะครับเนาะ น้ำท่วมไปเบิดแล้วครับพี่น้องเคยเห็นนี่บ่ครับตอนฝนตกแห้งๆออกมาเบิ่งอยู่บ่ <laughs> ไม่นอนแต่อยู่ในเฮียนบ่ซั่นดอกว่า
แล้วว่า
บ่ โอ้พี่น้อง แบวเอื้องนะครับพี่น้องมาแรงเฮาผู้ใดว่างก็มาเอาเอื้องให้แอดมินนะครับ แอดมินพาไปเอาเอื้องตัว
อืม
ตกแห้งครับรอบนี้ครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่ว่า
ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่15พฤษภาคม15หรือ16วะ
ที่ว่า
15ครับมื้อเลขออกว่าซั่นเด้ผมดูพี่น้องท่วมมาแล้วบ้านเฮา โอ้ยฟ้ากับห้องฟ้าฟ้าบัดนี้บ่เกี่ยวกันดอกเขาบ่ได้ใช้โทรศัพท์ เอาใส่กล้องถ่ายเอา ท่วมมาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮานี่ละครับบ้านบุญมีเฮานี่ละ โอ้ เดี๋ยวผมพาให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ หงท่วมหมดแล้วครับสาดมาแวดไปแล้วครับมื้อแลง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเอาเมืองมื้อแลงอย่างนั้นก็ได้เอาว่าเป็นว่าเสี้ยนล้วน เราเป็นเซียนแล้วเราไม่ได้เป็นพันแล้วครับเอาลิเขาเลียนแบบเขาตัว มื้อแลงเดี๋ยวเจอกันแน่ครับมีเซียนลังพร้อมครับ
อะไร
เคยเห็นไหมครับเซียนลัง มะลายบุญมี เซียนลังบุญมีครับเซียนลังบุญมี เซียนลังบุญมีแล้วก็จะมีเซียนโหลนพร้อมครับเซียนโหลนบุญมี
มาใส่
มาใส่บุญมีครับเซียนมาใส่
โอ้
อันนั้นเราเป็นมหาครับต้องเอิ้นเรามหาเอิ้นเซียนบ่ได้ บ้านเฮาอยู่แล้วพี่น้องโอ้แห้งคักเบิ่งบรรยากาศเริ่ม เย้ เริ่มบ่เห็นหุงแล้วครับ <laughs> เอาค่อยๆก็ได้เนาะ
สาสาสาก็ดี
ซาซาซาบ่ซาก็ดีบ่ได้แล้วลัง ก็ได้อยู่ โอ้บ่เห็นหุงครับบ่เห็นทาง
อ้าว ในกล่องก็เห็นอยู่
กล้องมันสั่นเนาะ โอ้ลมแห้งครับพี่น้องเนาะต้นเผาสิไปแล้ว โอ้ ต้นเผาหักข้างนอกกุดปู เอา วันละครั้งสนอก อันนี้ก็มาฮอดหมู่ซี่แล้วครับโอ้บรรยากาศฟ้าห้องพร้อมบาดนี่ <laughs> ในรถคือสิบ่เป็นหยังดอกตี้เนาะโอ้มึงดูวัดเฮา ไปบ่ได้บ่โอ้มึงดูครับผลเฮียนบ้านค้าเฮียนแม่ปัวครับ บางข้างๆเลยโอ้ยบ่เห็นเลยครับข้างๆ ไปเบิดแล้วครับ
งาวม่วงครับ
เอ้
เนี่ย
โอ้เป็นยังหักเนาะครับข้างหน้า อ๋อบางต้นนี่ครับบางต้นเนี่ย
ตลอดน้ำนม
ต้นมันนุ่มหักแล้วเลย โอ้ลมแห้งครับครับพี่น้องระวังระมัดระวังกันนะครับเด้อ
ดูไหมรีวิวไหมเลย
ต้นมันก็โอ้ เพิ่มมาแล้วพี่น้อง ฝนไหมฟ้าไหมครับก็ระวังกันเอาแต่ว่าก็ดีใจครับฝนตก พี่น้องชาวนาเฮาบ้านเฮาจะได้มี ตกกล้าดำหน้าตัวครับ ตกมาหลายๆเด้อตกมาก็จะ มีฝ่ามีหยังมานำเถาะ มึงดูครับลั่นบัด โอ้บัดแล้ว ต้นไม้วัด ยับมาทางนี้คือคอยลงคอยลงฝน โอ้แห้งอยู่ท่วมหมดแล้วครับไม่รู้ล่ะ โอ้ ครับผม ชมบรรยากาศสดๆครับมาฮอดบ้านแล้วโอ้ยตกแห้งครับ ระวังฟ้าระวัง ฝนกันนะครับโอ้ ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับโอ้เสียนลัง เนี่ยเสียนลังอยู่นี่ครับเสียนลัง
ต้องอาบต้องอาบต้องอาบ เรียกต้องอาบ
ผมดูครับโอ้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพื่อทีมงานนครบุญมีบ้านเราครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฟ้าห้อง สวัสดีครับ